เอาสิเพื่อนๆขนาดผู้หญิงนะคะวัยอายุ 70 ปีนะคะวัยเกษียณ ทำขนมปังขายนะคะที่โซเชียลนะคะตามโซเชียลต่างๆโดนสรรพากรเล่นค่ะสั่งปรับนะคะตรงนี้เดี๋ยวนิวจะมาเล่าให้ฟังนะคะเพื่อนๆหนักเอาการอยู่นะซึ่งตามข่าวข้างล่างนี้นะคะตามรายละเอียด มีการออกข่าวเมื่อวันศุกร์ถ้าจำไม่ผิดนะคะเมื่อวันศุกร์เขาบอกว่าเมื่อระหว่างปี 2020 แล้วก็ 2022 นะคะ ทางสรรพากรหน่วยงานนะคะที่เขตที่ผู้หญิงคนนี้นะคะคุณยายท่านนี้อยู่ มีการออกใบเตือนนะคะได้รับแจ้งและมีการออกใบเตือนแล้วก็สั่งค่าปรับนะคะกับผู้หญิงวัยชราท่านนี้นะคะว่าให้เลิก หยุดขายขนมปังซาลาเปาตามโซเชียลคือเขาโพสต์ขายเนาะแล้วก็มีการสั่งปรับถึง 130,000 โครนนะคะถึง4ครั้งค่ะถึง4ครั้งเลยเนาะ จนมาวันนี้นะคะ คือมองเหมือนคือทาง หน่วยงานเขา มีความรู้สึกว่า คุณย่าท่านนี้นะคะคุณยายท่านนี้ คือยังคงทำอยู่แล้วก็มี ท่าทีที่จะไม่ชำระ ค่าปรับเนาะประมาณนี้นะคะตามเนื้อข่าวแล้วก็เลยวันนี้นะคะเมื่อวันศุกร์ที่ผ่านมามีการตัดสินจำคุกนะคะ จำคุก1เดือนครึ่งค่ะแต่ว่าทางทนายนะคะตอนนี้มีทำอยู่ในช่วงยื่นอุทธรณ์อยู่เขาบอกว่าคุณยายท่านนี้ที่ไม่จ่ายไม่ใช่ว่ามีเจตนาที่ไม่จ่ายนะคะเพียงแต่ว่าไม่มีเงินพอที่จะจ่ายค่าปรับ ประมาณนี้เนาะแล้วก็รู้สึกแบบว่าเครียดมากกับการ ตัดสินของศาลแขวงเนาะทั้งนี้ทั้งนั้นคุณยายนะคะคุณยายท่านนี้บอกว่าเขาแค่ขายแค่ครั้งเดียวขายก็ในราคาตามต้นทุน แล้วก็ที่เหลือก็เอาไปให้ลูกหลานแล้วก็เก็บแช่แข็งเอาไว้เขาไม่ได้ขายแต่ว่าทางหน่วยงานนะคะเขตแล้วก็ทางศาล ยังไม่ปักใจเชื่อนะคะก็อยู่ในช่วงของ รออุทธรณ์เนาะกำลังพิจารณาอยู่เดี๋ยวเรามาดูกันว่าคุณยายท่านนี้นะคะจะถูกจำคุกหรือไม่แต่เงินนะคะเงินที่ปรับเนี่ยคือคุณยายบอกว่าเขาไม่มีที่จะจ่ายเนาะมันเยอะมากนะ 130,000ถ้าเป็นเงินไทยก็ 400,000 กว่านะเพราะนิวเช็คค่าเงินเมื่อวานนี้เนาะ 400,000 กว่าเลยเนาะต่อครั้งเห็นเขาบอกว่า4ถึง4ครั้งเนาะแล้วคุณยายก็ไม่ได้มีความกระตือรือร้นในการจ่ายก็คือยังแบบชิวๆ ขายขนมปังเหมือนเดิมนะคะตามโซเชียลเนาะและนิวเข้าไปอ่านในคอมเมนต์เนาะในคอมเมนต์ข่าวที่เขามีการพูดถึงข่าวนี้เมื่อวานเนาะนิวเข้าไปฟังเมื่อวานนี้ของ TV ฟรีแล้วนะคะ TikTok ค่ะเขาบอกว่าในเนื้อข่าวนั้นเขาบอกว่าอาจจะเป็นคือเขาสันนิษฐานในกันนะคะเพราะว่าบางคนเขาบอกว่าทำไมจะไปทำร้ายคุณยายอายุคือแก่แล้วก็ให้เขาทำไปเนาะมันเหมือนเป็นกิจ มันเป็นงานอดิเรกของเขาแต่บางคนบอกว่า เป็นเพราะว่าอาจจะเป็นแบบว่ากลุ่มนะคะกลุ่มที่แบบว่าอบขนมปังขนมแบบซาลาเปามีความอิจฉากันเองค่ะ <laughs> สาวๆวัยแบบว่าเกษียณอิจฉากันเองเลยแจ้งหน่วยงานค่ะให้ตรวจสอบ และทางหน่วยงานเขาบอกว่าสั่งระงับในการขายขนมอบขนมนะคะ ผ่านโซเชียลแบบว่าโชว์ตามโซเชียลเนาะ ถึงแม้ว่าคุณจะมีความชอบก็แล้วแต่ อันนี้ทางเนื้อข่าวที่เขาแจ้งไว้เนาะ จนกว่าคุณจะจดตั้งร้านแบบว่าเป็นกิจลักษณะค่ะ คุณถึงจะแบบขายได้เนาะ ต้องเปิดร้านต้องได้รับใบอนุญาตก่อน ถึงจะ ทำการอบขนมปังแล้วก็ โชว์ตามโซเชียลเนาะ อันนี้คือโหด แล้วเพื่อนๆคิดว่ายังไงคะ นิวแบบมองว่า โอ้โห ก็ หนักเอาการนะ ขนาดนี้คือเขาอายุ70แล้วเนาะ อีกอย่างหนึ่งวัยเกษียณแล้วอะเนาะ ใจร้ายนะเนี่ย เอาสิ เอาเรื่องเหมือนกัน ตรงนี้นิวก็เลยอยากจะมา แบ่งปันค่ะ และเพื่อนๆมีความคิดเห็นยังไงคะ ว่าสรรพากรโหดไปไหม กับผู้หญิงวัย 70 เนาะ ซึ่งเกษียณแล้วโดนปรับ ถ้าเกิดทนายของฝั่งของคุณยายท่านนี้นะคะ ยื่นอุทธรณ์แล้วไม่ผ่านเนี่ย คุณยายต้องติดคุก 1 เดือนครึ่งนะคะ และอาจจะโดนทั้งจำแล้วก็ปรับด้วย โอ้โห หนักเลยนะเนี่ย หนักเอาการเนาะ ก็ขอให้ คุณยายแบบว่าไม่ยังไงอะ ก็ขอให้ศาลยกเลิกเนาะ แล้วก็ให้อภัยคุณยายเขาเนาะ แล้วก็หวังว่าคุณยายจะไม่กลับไป ขายอีกนะคะ <laughs> ขายขนมปังซาลาเปาเนาะ ตรงเนี้ยเนาะ เพื่อนๆคิดเห็นยังไงบ้างลองมาออกความคิดเห็นกันเนาะ แต่ สรรพากรเด็ดขาดมากค่ะ ช่วงนี้เอาจริงเนาะ โอเคค่ะ